สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้พ้อกับช่องบ่าวแมนอีกแล้วพี่น้อง ฮอดฝั่งแล้ว เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ นี่บ่ <laughs> บ่เสียว่ายมา เฮือไปก่อน
เฮ็ดจั่งใดนี่นะ
ปักลงดินเหรอวะ โอ้ โตตะพัง เจ้ามีหนูหลายไปจังนี้ โอ้ย เนาะ มื้อเช้าจังมื้อ โอ้ <laughs> มาเอาเทื่ออยู่ใต้พู้น วางได้ก็ถ่าช่วงมานะ โอ้ ปาด
นี่แหละ
น้ำบ่ท่วม
ท่วมอยู่ 3 ปีขึ้นหลัง
ปล่อยรถนะ
ได้ ได้ บ่ได้
ฮะ มันมีลาย ลายเจ้า
นี่จะเป็นของเขา
อ๋อ โต คักอีหลี อ๋อ มันเป็นสวนแนวนี้เนาะ กูก็แล้วว่า กูก็แล้วเห็นหัวไผหัวมันน่ะ คักอีหลี โอ้ นี่บ่ ฟ้าดินแตกอยู่ ของสวนแล้วว่าเอาให้กิน
เอาซิม ซิม ซิม
บ่ได้ให้กิน ให้ซิม
กัดบัดหนึ่งจิบหน่อยหนึ่ง ฮู้ว่าข้าวฮู้รสชาติแล้วขายออกเหรอ
โอ้ ขี้ดินมันแตกอีหลีเนาะ เอา กูก็แล้วกินอันน่ะ
ง่ายอีหลีเนาะ ดอนตัวนี้เนาะ ดอนตัวนี้ นี่ ง่ายกว่าหมู่แถวของตัวไหนอีก
โอ้ พอนี่ ได้แล้ว เมือก่อน เอาเนี่ย หัวใหญ่ๆ นี่ นี่ ได้ <laughs> เอา หมากหุ่งก็มีอยู่อีกเนาะ โอ้ย แม่เจ้าภาพ ของกลางของ แม่นเบิด เสียเพชรสุรินทร์ แม่นเบิดอันนี้นะ ไผสารนั่นนะ โอ้ตะดอนน่ะไปฮอดพุ
ยางเพื่อนแม่โต
ว้าย
ที่นอนทา
บ่ไหวเลย
โน่นี่ไล่บ่
มีอยู่หนูนะ บ่ส่งสิมี
โอ้บ้า ลูกถูกทั้งหลายนี่โอ้
โอ้
นี่เอาไปเลย
ดอนเนี่ยได้
มานอน วิ่งเต็มเลย
เนาะ
เรียนออนไลน์อีกเลย
เออ
คักเลย เรียนออนไลน์อีกเลยครับ
มาอยู่ดอนจัก2-3มื้อผมจะกลับเมื่อ
เขากล้อง แบบเฮียนเขาเปรี้ยวเลยเออซื้อในค้านมันคน ถ้าเขาที่ชอบที่สร้างทางมานี่ไล่ไปไล่
อืม โคตรอันนี้สวนใหญ่ๆนี่ ดุอันนี้ โอ้บรรยากาศแต่อยู่ขนาด อันนี้ก็มันคือกันนะนี่นะ โอ้จะมีวัตถุกอย่าง บรรยากาศแต่อยู่ขนาดพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอด
ขายแม่ที่ขาย
ฮะ
ตกดิ ที่ขาย
เด้นี่ กระเทะไปไหน
อยากกิน สาว
โอ้ สาวกินพี่เหรอ
อะไรเขาไม่ได้บอก เขาเรียนมาก่อนนะ
จักไป
เจ้าของสวน
แล้วว่า รุ่นแต่พ่อแต่แม่กู
เอา คนเอาไม่เอา
ต่อซื้อมา
ไทย กิน
น้อยแล้วตู่
ได้
บ้านนี้ไปบ้าน
คักว่าอยู่แบบนี้โอ้ย สงบดี แซ่บเนาะ แซ่บ เขาพาเลยจังได้อยู่
แม่ก็ต้อง
<laughs>
เรา
แล้ว มันเผา
น้ำน้ำได้
ลมแห้งขนาดนี้เลย
น้ำน้ำไม่ได้แต่น้ำ
ปลูกไม่ยากเหรอ
มีบ่
ใส่บัวเหรอกลับวงเดือนนะ โอ้ย พอแล้ว
ว่าไปที่เดียว
โอ้ใส่เนี่ย โอ้ยลม สวนเสียไปหน่อยอยากอะ ขวดกินเลยเห็นปะ โอ้ย <laughs> คือปลูกเลิกแท้นี่ เลิกเอามันขาด
นี่เห็นเลยนี่
นี่บ่เออ ดึงเลย โอ้ยมันจะเขียวแหละ มันถึงแดดแล้ว
เที่ยวแรงขัก
เอาเลยดึงเลย
ดึงได้
น้องยูโร
โอ้อยากแตกด้วย
ไปเตอร์บุญแก่ไอ้ขึ้นแก่กระเป๋า ได้ จับรับทางรับ
ซัก
<laughs> เขาก็ไปตอนไหนบ่
โอ้ย
เอาให้กินเนาะ หวานขนาด
พี่กินน้ำดี
เยอะเนาะ
โอ้ยมีแต่หัวใหญ่ ว่านี่วัดจนแป้นนั่นนี่ประเทศ เออกินก่อนยังนี่
โอ้ย
บ่ได้เอาเสียมมันบ่คัก
มันบ่แซ่บ
มือ โอ้ยมันง่าย มือวัดมันจะคัก
โอ้โห แนวนั้นบอกกันเอาเสียมนะส่วนพื้นรถ
แบบว่ามันแห้งบ่กู ว่าไป
พอแล้วพอแล้วจะกิน
เอาเพื่อมันบ่
เอาในมันเลย
นี่ไหนบ่ไหน
เออ
เฮาสีเมื่อปลูกบ้าน
ก็
แล้วมันน้องสาวตัว ฮะ น้องสาวตัวอะ มา
บรรยากาศ ร่มเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีทุกอย่าง เริ่มแต่หมากหุ่ง หมากถั่ว กลางร้อน แล้วลงเพิ่มพอ มีคนเขาเจ้าขวัดมันอยู่สวนเขาเจ้า ผึ้งย้อย จบคลิปนี้แล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องบ่าวแมนแน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี